สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 9 ครับพี่น้องครับ เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เฮ็ดรถกระบะนะครับ เป็นเทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ ไปฮอดไสแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมคัสซีนะครับ พี่น้องครับ กำลังต่อคัสซีออกมานะครับ กำลังเชื่อมให้มันแข็งแรงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ คัสซีตัวนี้เป็นเหล็กราง 4 ครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดหลบสแลกนะครับ ตัวจับแหนบนะครับ ตอนนี้ช่างบึ้งกำลังเร่งเชื่อมนะครับ มื้อนี้ก็กะว่าสิต่อเพลานะครับ ต่อเพลาแล้วก็สิลองเอารถไปแล่นเบิ่งนะครับ ว่าการแล่นนะครับสิเป็นจั่งใดนะครับ เหลืออีกหน่อยเดียวครับพี่น้องครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ มีพี่น้องนะครับ ทางบ้านถามมานะครับ อยากเห็นนะครับว่าไปฮอดไสแล้วนะครับ คัสซีนี่มีความยาวนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 4 เมตร 20 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคัสซีนะครับ บาดเทื่อนี่ก็สิมีโครงกระบะนะครับ ต่อออกมาอีกนะครับ ก็สิคิดว่าสิเอายาวประมาณ 4 เมตร 4 เมตร 70 นะครับ ความยาวของกระบะนะครับ แล้วก็สิออกมานอกรถอีกข้างละ 20 เซนนะครับ ออกมานอกหัวเก๋งนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังไล่เชื่อมให้แข็งเลยนะครับ เพราะว่าการวางล้อวางหยังนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิเอาไปทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลือต่อเพลานะครับ ต่อเพลานี่ก็ยังหาวิธีอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าขนาดเหล็กนี่มันบ่ท่อกัน ถ้าสิไปซื้อเหล็กมาใหม่อีก ขนาดท่อกัน ขนาดท่อกันก็สิได้ มันสิได้เอามาใส่หยังอีกบ่ฮะ มันสิบ่เหลือซะบ่ ใช่เบิ่ง สมมุติเราไปซื้อเหล็ก มาต่อเพลา
อย่ามันเหลือ
มันเหลือ มันก็เหลือตั๋ว เดี๋ยวผมสิพยายาม
บ่ให้มันเหลือ
บ่ พยายามหาเอาในหมู่นี้ ลองเบิ่งซะก่อนครับพี่น้องครับ เอาลองเบิ่งซะก่อนนะครับ เผื่อมันได้นะครับ การต่อเนี่ยมันก็ต้องต่อให้ตรงที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ตรงมันสิเหวี่ยงนะครับพี่น้อง มีปัญหาอยู่ที่เหล็ก ขนาดเหล็กบ่ท่อกันนะครับ แล้วเราสิต่อแนวใดมันบ่ท่อกัน เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนครับ ต่อจั่งใดมันสิตรง เพลานี่ต่อออกมาอีกประมาณเกือบประมาณ 2 เมตรพู้นแหละครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งต่อไปครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเอารถไปแล่นกันแล้วกันครับ ครับพี่น้องครับ การเสริมคัสซีนี่ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ ก็ยังเหลือต่อเพลากับใส่โช้คนะครับ หาตำแหน่งอยู่นะครับ ใส่โช้ค โช้คก็สูงแท้ๆ ยาวแท้ๆ เนาะ บ่แม่นเป็นรุ่นอันนี้ยกสูงพุ้นบ่นี่ รุ่นยกสูงเอามาใส่รถต่ำ น่าคิดครับพี่น้องครับ สิลองหาหม่องใส่ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ว่าสิได้ใส่เพลาก็บ่ได้ใส่ครับพี่น้องครับ ทางบริษัทเพิ่นยังต่อบ่ได้นะครับ ขาดเหล็กนะครับ มาต่อนะครับ เอามื้อนี้ให้เบิ่งโครงสร้างซะก่อนนะครับ นี่ครับ ความคืบหน้าของรถนะครับ ของทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ บัดเทื่อนี้ก็สิเหลือใส่โช้คครับพี่น้องครับ ใส่โช้คใส่เพลาแล้วก็เชื่อมแข็งนะครับ ไล่เชื่อมแล้วก็ช่วงคัสซีนี่ก็น่าสิเสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ครับ ข้างนี้ยังบ่ทันแล้วนะครับ ข้างนี้ชายบึ้งกำลังไล่เชื่อมอยู่นะครับ ผมบ่ได้เชื่อมนำเขาดอกครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็นอนไห้อยู่เมื่อคืนก็ได้ นี่ครับ ต่อไปจักสิเป็นแบบใดนะครับ พี่น้องครับ กระบะสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ติดตามเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นได้บ่นะครับ ครับ เพลาโบกี้นะครับ ว่าสิเอาไปแล่นให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเนาะ แต่คิดว่าแข็งแรงแน่นอนครับ สำหรับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ครับ ให้เบิ่งรอบๆ ครับพี่น้องครับ ความยาวกะยาวพอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ยังบ่ยาวส่ำนี้ครับ ยังสิยาวต่อไปอีกนะครับ ในชุดของกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ชุดของคัสซีนะครับ นี่ครับ เพลาโบกี้นะครับ เพลาโบกี้ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ สำหรับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งรอบๆ นะครับ เบิ่งรอบๆ นะครับ เพลาโบกี้ของชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ถ้าเกิดแหนบส่ำนี้นะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาเสริมอีกก็ได้ครับพี่น้องครับ บ่มีปัญหา ซื้อสแลกมาใหม่ เฮาก็เสริมได้ มันเสริมบ่ยากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังดามคัสซีนะครับ ให้แข็งเลยนะครับ แข็งแรงแล้วก็ต้องมีความสวยงามพร้อมนะครับ สำหรับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปหน้านี่อาจสิได้แล่นลองให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวหาวิธีต่อเพลาก่อนครับ